เริ่มนะคะ วันนี้มาร่วมงานเป็นยังไงบ้างคะพี่
ก็รู้สึกสนุกแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยครับชอบมากกับการแสดงแล้วก็การเปิดตัวต่างๆนะครับผมรวมถึง TVC ข้างหลังด้วยครับที่เป็นพรีเซนเตอร์ก็คือพี่ยาย่าอุรัสยาของเรานั่นเองครับสวยมาก
จึงมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมมากๆเลยฮะแล้วก็รู้สึกว่าชอบผลิตภัณฑ์ของเขาครับน่าจะใช้ได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงครับผมน่าจะเป็นเขาเรียกว่ายูนิเซ็กใช่ไหมฮะครับผม
ได้ลองผลิตภัณฑ์ในงานบ้างหรือยังคะ
ลองดูแล้วครับผมแต่ว่ายังไม่ได้ถึงขนาดแต่งหน้านะครับแต่ว่าเห็นแล้วแหละว่ามันน่าใช้งานมากๆเลยครับเพราะว่าผลิตภัณฑ์ของเขาครับเหมือนเป็นส่วนผสมของสมุนไพรรวมถึงมีตัวไข่มุกด้วยแล้วก็ตัวโสมด้วยครับพร้อมบำรุงแล้วก็แต่งหน้าให้เนียนกริบทั้งวันเลยครับพี่
เดี๋ยวขอถามถึงซีรีส์ช่วงนี้นะคะไป2 EP แล้วเป็นยังไงบ้าง
สำหรับ EP ที่ 2 ใช่ไหมครับ ของTharnType The Series Season 2 ครับ ตอนนี้กระแสตอบรับออกมาดีมากครับ รวมถึงแฮชแท็กของ Twitter ครับ เห็นว่าขึ้นอันดับหนึ่งตลอดเลยครับ ในช่วงเวลานั้นนะฮะ แล้วก็พูดถึงการทำงานของนักแสดงในบทบาทของพวกเราอะครับผมตอนนี้ทุกอย่างออกมาดีมากๆเลยครับผมเพราะว่าใน Twitter ก็พูดถึงการทำงานแล้วก็การแสดงที่เต็มที่ครับ
EP 2ที่พี่ตีไมค์ออกมาเนี่ยค่ะกระแสตอบรับเป็นยังไงบ้างคะเทคโนโดนตบหัวอีกแล้ว
<laughs> ค่อนข้างเยอะมากครับผมทุกคนก็จะบอกว่าโอ้โหออกมา EP เพราะว่า EP ที่ 1 ผมมาแต่ตัวหนังสือกับเสียงใช่ไหมครับพอ EP ที่ 2 มีแต่คนบอกว่าออกมานี่กะแบบว่าไม่ออกมาอีกแล้วหรือเปล่า <laughs> บทยาวมากมากๆจริงๆครับผมแล้วก็โดนตบหัวไปทั้งหมด 5 ครั้งที่ on air ออกมาครับแต่ว่าความเป็นจริงค่อนข้างหลาย take และหลายป้าบจริงๆครับผม
กับต้องไป CG ไหม ถึงกับต้องไป CG ไหม
<laughs> ค่อนข้างครับเข้าอุโมงค์ไปเลยปื้ม
แต่ว่าไทยเนี่ยตบแรงตบจริงเล่นจริง
ดังแป๊ะปกติแล้วมันจะมีวิธีการตบหัวที่ถูกต้องถูกวิธีถูกหลักใช่ไหมครับแต่อันนี้ตบปั๊บโอ้โหเข้าข้างๆเนื้อเน้นๆดังแป๊ะ <laughs> ไม่ไหวจริงๆฮะ
เล่นจริงเจ็บจริง
เล่นจริงเจ็บจริงฮะไม่มี stand-in ไม่มีตัวแสดงแทนแน่นอน
มีแบบว่าเรียกว่าเล่นแบบ เล่นสดเลยไหม
อ๋อ
นอกบท
ค่อนข้างนอกบทนอกลู่นอกทางเยอะเหมือนกันครับผม <laughs> ผู้กำกับเขาก็จะตกใจแล้วก็ไม่ยอมสั่ง cut สักทีหาจุดลงไม่เจอกัน <laughs> ถ้าไม่เดินออกนอกฉากเองก็จะไม่สั่ง cut ให้ <laughs> ครับ
แล้วส่วนตัว มีซีนที่จะออกมาอีกเยอะไหมคะ
โอ้ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับผมเพราะว่าเป็นตัวเหมือนเป็นตัวโจ๊กเป็นตัวแบบว่าเรียกเสียงหัวเราะครับผมให้กับใครๆหลายๆคนครับผม
เป็นพ่อสื่อด้วย เป็นพ่อสื่อด้วย
เป็นพ่อสื่อด้วยให้ใครหลายๆคู่เอ้ย
แล้วคู่ตัวเองอะคะจะมีไหม
เอายังไงครับเนี่ย
จะได้เห็นหรือเปล่า
<laughs> ลุ้นเหมือนกันเลยดิ
มีให้ลุ้นอยู่ใช่ไหม
ก็ รอฟังข่าวแล้วกันครับผมอันนี้เดี๋ยวต้องรอความ make sure แต่ว่าในซีรีส์ก็ยังอยากให้ติดตามในตัวของเทคโนไปก่อนนะครับผมแล้วก็มีหลายๆคู่ให้ดูพูดอย่างนี้ดีกว่าครับ
อ๋อช่วงนี้ค่ะนอกจากซีรีส์แล้วตีไมมีผลงานอะไรอีกไหมคะ
ผลงานตอนนี้เหรอครับก็จะมุ่งไปทางพิธีกรนะครับผมก็ค่อนข้างตกใจหลังจากที่ได้รับเป็นพิธีกรบนงานเรือของน้องกราฟก็จะมีผู้ใหญ่ให้ ให้โอกาสครับผมก็ตอนนี้ก็ต้องทำการบ้านอย่างหนักมากๆเลยครับผมตอนนี้ก็ยังมาวันนี้ครับผม The Face Shop อะครับก็ได้แอบดูวิธีการเป็นพิธีกรที่ดีของพี่แบมไปครับผมว่ามีวิธียังไงวางมือยังไงแล้วก็พูดยังไงจังหวะยังไงครับผม
เข้าสู่วงการพิธีกรเต็มตัวเลยไหม
ก็จะพยายามให้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้ครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้ลอก character ที่เขามาทั้งหมดแต่จะเป็น character ของเราด้วยก็คือความสนุกสนานนี่แหละฮะแล้วก็รวมถึงวิธี พิธีการบ้างบางส่วนครับ
ล่าสุดไปเป็นพิธีกรงานน้องกัฟค่ะเป็นยังไงบ้างน้องถือเค้กมาเซอร์ไพรส์ด้วย
ค่อนข้าง
เซอร์ไพรส์มากเลย
เซอร์ไพรส์มากกัฟถือเป็นน้องรักของผมคนหนึ่งเลยฮะเพราะว่าใครได้ร่วมงานกับกัฟหรือว่าได้รู้จักกับกัฟเนี่ยฮะ ทุกคนต้องรักกัฟแล้วก็อยากจะอยู่กับกัฟตลอดเวลาอยู่แล้วครับผมน้องเขาเป็นคนน่ารักจริงๆฮะแล้วก็มีการเซอร์ไพรส์มาอย่างเงี้ยผมแบบผมดีใจมากเลยนะเพราะว่า อย่าง 2-3 ปีก่อนเงี้ยครับไม่ได้มีเค้กให้เป่าอะไรเงี้ยครับพอมาเป็นปีนี้รู้สึกแบบโหแล้วต่อหน้าคนเยอะๆเงี้ยดีใจมากจริงๆครับ
ในงานน้องด้วยเลย
ใช่ครับผมทั้งๆที่มันเป็นวันพิเศษของเขาอะฮะแต่เขาก็คือ ให้วันพิเศษของเขาเป็นวันพิเศษของเราด้วยเช่นกันนะครับ
แบบว่าเป็นพี่น้องที่แบบรักกันมาก ก็คือน้องก็คือแบบว่าถือเค้กมา
ใช่ครับผม ค่อนข้างดีใจมากๆเลยแล้วก็ผมรักน้องมากจริงๆครับ
แล้ววันงานนะคะมีคนมาเยอะแบบน้องแบบเป็นยังไงบ้างคะ
จริงฮะเยอะมาก คือเหมือนคนรับปริญญาประมาณไม่ถึง 1,000 คนแต่ว่างานมาร่วมแสดงความยินดีกับน้องประมาณ 4,000 กับอีก 15 คนผมงงว่าโอ้ เยอะอะไรขนาดนั้น <laughs> ซึ่งแบ่งเป็น4รอบแล้วน้องกราฟก็งานหนักมากๆครับตื่นตั้งแต่ตี 3แล้วก็กว่าจะเสร็จงานอีกทีเกือบ4 ทุ่มได้ครับผมใช่
ตื่นเต้นไหมได้ไปเป็นงานพิธีกรแบบคนเยอะขนาดนั้นด้วย
ค่อนข้างตื่นเต้นแล้วก็โชคดีที่ได้เพื่อนมาเป็นพิธีกรร่วมก็คือฟาโรห์ครับ สนุกมากแล้วเขาพลังงานสูงขนาดนั้นผมก็ใส่กลับใช่เราก็ต้องอย่าดอกสู้เขา <laughs> ครับผมสนุกครับ
ขอพูดถึงซีนในซีรีส์อีกนิดนึงค่ะที่เขาบอกว่าตอนนั้นเคยบอกว่ามีอะไรนะคะเนื้อเปื่อย แล้วก็มีอะไรอีกนะ
เฮ้ย
เราได้เคยไปเห็นตอนที่เขาถ่ายบ้างไหมคะว่าเป็นยังไงบ้างล่าสุด EP 2ขอเล่าให้ฟังหน่อย
คุณ EP 2มันยังขนาดเนี้ย คุณคิดดูนะ EP ต่อๆไปมันจะขนาดไหน จริงครับผมเชื่อผมเถอะ ติดตามตอนต่อไป
มีให้ดูอีกเยอะใช่ไหม
เยอะมากคุณ
แล้วเทคโนจะมีเข้าไปอยู่ในซีนในห้องเหมือน EP ซีซั่นแรกไหม
ฮะต้องไปอีกเหรอพี่ <laughs> ไม่เอาแล้ว <laughs> มาคงเดี๋ยวอยากให้ติดตามดีกว่าครับผมก็จำไม่ได้เหมือนกันแต่แบบเหมือนเข้าไปอยู่ในชีวิตจริงๆอย่างนั้นนะ <laughs> เรื่อง
แล้วแบบบรรยากาศในกองก็คือแบบเป็นยังไงบ้างคะ
บรรยากาศในกองใช่ไหมครับน่ารักมากครับผมทุกคนทำงานไม่ว่าจะเป็นทีมงานใหม่ๆหรือว่าจะเป็นทีมงานเก่าๆครับพวกช่างไฟหรือว่าช่างแต่งหน้าก็ดีอย่างเงี้ยครับผมเราก็ได้มาตั้งแต่ซีซั่น1อยู่แล้วครับก็จะมีเปลี่ยนแปลงบ้างบางส่วนใช่ไหมครับแต่ว่าถามว่าเป็นยังไงบ้างเหมือนครอบครัวครับทุกอย่างเหมือนครอบครัวเหมือนเดิมเลยใช่ครับผมทุกอย่างน่ารักมากๆครับ
เดี๋ยวฝากผลงานให้นิดนึงค่ะ
ครับผมก็ขอฝากผลงานของผมด้วยนะครับ TharnType The Series ซีซั่น2ครับผมเล่นเป็นเทคโนนะครับยังไงก็ตามครับก็ฝากติดตามกันนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์ด้วยนะครับผมเรื่องถึงช่องของพี่ๆที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้ด้วยครับ ขอบคุณนะครับ
ขอ insert แบบไม่มีไมค์เลย
ได้ครับผมขอโทษครับพี่ผมขยับตัวเยอะไป
ไม่เป็นไรค่ะลูกดีแล้วค่ะดีแล้วค่ะ
พี่กลัวพี่ตีไม้จะเมื่อยมากเลยถือไม้
ดีแล้วดีแล้วสวยค่ะสวยโอเคเอาให้พี่เขาเลยค่ะ
วัน นี้พี่ตีไม้หล่อมาก